อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ที่น่ารักทุกคนเลย คาบนี้นะคะ เป็นคาบของรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะ ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งตอนที่สองกันนะคะอ่าเด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบเส้นขนานโดยพิจารณาจากมุมแย้งนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับเส้นตัดนะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นที่มีอะไรคะ เส้นสองเส้นแล้วก็จะมีเส้นตัดนะคะ แล้วก็จะเกิดมุมอะไรต่างๆ วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆรู้จักว่าการพิจารณาจากมุมแย้งนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองค่ะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง และมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนะคะ ซึ่งเส้นสองเส้นนะคะ เส้นสองเส้น แล้วก็เส้นตัดขวางนะคะ ก็คือจะมีเส้นลักษณะที่ว่าจะเป็นเส้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ และพอนะคะ เราเวลาเกิดเส้นต่างๆนี้แล้วนะคะ ก็จะเกิดมุมนะคะที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ และมุมที่อยู่คนละข้างนั่นเองค่ะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะอ่าอันนี้เส้นตรงสองเส้นนะคะ เส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง โอ พี นะคะ และจะมีเส้นตัดขวางนะคะ ก็คือเส้นตรง อาร์ คิว นะคะ ที่เป็นสีแดง อันนี้เราเรียกว่าเส้นตัดขวาง ดังรูปนะคะ ก็จะเกิดมุมต่างๆนะคะ ตัดก็คือกี่มุมคะอ่าแปดมุมด้วยกัน มุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม มุมสี่ มุมห้า มุมหก มุมเจ็ด และมุมแปดนั่นเอง ใช่ไหมคะ พอเราได้เส้นตัดขวางแล้วก็จะเกิดมุมอยู่แปดมุมด้วยกัน เส้นตรง คิว อาร์ นะคะ เป็นเส้นตัดขวางตัดเส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง โอ พี ใช่ไหมคะ เด็กๆ ที่จุดอะไรคะอ่าที่จุด A และจุด B ตามลำดับนะคะ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางได้แก่มุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม มุมสี่ มุมห้า มุมหก มุมเจ็ด และมุมแปด ใช่ไหมคะอ่าอย่างที่เราได้เห็นเลยว่าเมื่อเราเกิดเส้นตัดขวางนะคะ ก็จะเกิดนะคะมุมต่างๆ มีทั้งหมด แปด มุมด้วยกัน เราจะเรียกว่ามุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะคะ มุมหนึ่งอ่ะหลังจากที่เราได้แปดมุมแล้ว เราก็จะเห็นว่านะคะ มุมที่อยู่ข้างเดียวกันนะคะอ่ะมุมที่อยู่ข้างเดียวกันก็จะเกิดนะคะ มุมหนึ่ง มุมสี่ มุมห้า และมุมแปด อันนี้คือมุมที่เป็นสีฟ้าก็คือมุมที่อยู่ข้างเดียวกันนั่นเองใช่ไหมคะอ่าเป็นอะไรคะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะอ่าก็จะทำให้เกิดอยู่สองฝั่งนะคะอ่าอันนี้ก็มุมหนึ่ง มุมสี่ มุมห้า มุมแปด ก็จะอยู่ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ มุมสองอ่ามุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ด เป็นอะไรคะ เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเหมือนกันนะคะ เมื่อมีเกิดเส้นตัดขวางแล้วนะคะ ก็จะเกิดมุมอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยที่มุมนะคะมุมหนึ่ง สี่ มุมห้า มุมแปด ก็จะเกิดเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันอีกนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนมุมสอง มุมสาม มุมหก มุมเจ็ด ก็จะเกิดมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ มุมหนึ่ง มุมสี่ มุมห้า มุมแปด และสอง มุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ด เป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูรูปนะคะส่วนของเส้นตรงจชนะคะ กับส่วนของเส้นตรงนทเนี่ยนะคะ ก็คือเส้นสองเส้นโดยที่อันไหนเอ่ยที่เป็นเส้นตัดขวางอ่าอันนี้ที่เป็นเส้นตรงกอไก่ขอไข่ใช่ไหมคะ เป็นเส้นตัดขวางตัดเส้นส่วนของเส้นตรงจชและส่วนของเส้นตรงนทที่จุดมและจุดยตามลำดับนั่นเองนะคะ เส้นสองเส้น และก็มีเส้นตรงนะคะที่เป็นเส้นตัดขวางก็จะเกิดเส้นที่เป็นสีแดงนะคะดังรูป ต่อไปนะคะมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางก็ได้แก่เราก็จะเกิดอยู่ทั้งหมดกี่มุมคะ มุมหนึ่งมุมสองมุมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็จะเกิดมุมอยู่ทั้งหมดแปดมุมนะคะหลังจากนั้นเราก็แบ่งฝั่งใช่ไหมคะอ่าแบ่งฝั่งในก่อนก็คือมุมหนึ่งมุมสองมุมห้า และมุมหกก็จะเป็นมุมที่เกิดอยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดใช่ไหมคะอ่าก็คืออยู่ข้างเดียวกันนั่นเองต่อไปอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นมุมสามมุมสี่มุมเจ็ดและมุมแปดเนี่ยเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเช่นเคยนะคะก็จะเป็นมุมสีแดงอีกฝั่งหนึ่งมุมสีฟ้าอีก ฝั่งหนึ่งนั่นเองนะคะดังนั้นยังไงคะมุมหนึ่งมุมสองมุมห้าและมุมหกกับมุมสามมุมสี่มุมเจ็ดและมุมแปดก็จะเป็นมุมที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดนั่นเองค่ะ อ่านะคะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้ก็คือจะให้เด็กๆรู้ว่า มุมนะคะที่เกิดจากเส้นตัดนะคะ เมื่ออยู่คนละข้างเดียวกันนะคะ เส้นตรงนะคะหรือว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเมื่อเกิดจากเส้นตัดขวางแล้วนะคะก็จะเกิดมุมอยู่แปดมุมซึ่งแปดมุมนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่มุมกับอีกสี่มุมที่อยู่คนละข้างนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคาบหน้าวัสสลาม